คันนี้รุ่น Stormtrak 4x4 มีสีนี้ด้วยเหรอ จริงๆไม่มีนะครับ สีเดิมๆของตัว Stormtrak จะมีแค่ ดำเงานะ แล้วก็จะมีสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีสีเทาดำนะครับ จะมีอยู่ 3 สีหลักๆนะครับ ณ ปัจจุบันเลยนะ แต่ตัวนี้จะเป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นงาน wrap สติกเกอร์เกรดพรีเมียมทั้งคันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านๆ เราเรียกว่าดำแบบซาตินนะครับ แล้วก็มีด้านหลังทำมาอีกสีหนึ่งนะครับ สีออกส้มๆ แดงๆนะ ก็ลูกค้าออกแบบมาได้ว่าอยากได้แบบ two-tone แบบคันนี้ไหม หรือว่าอยากได้เฉพาะสีล้วนนะครับ สีล้วนจะเอาสีอะไรก็ได้มาแต่งนะครับ ก็คือตัวสติกเกอร์เรามีแบบให้เลือกสามารถทำได้ทุกสีแหละ จะเป็นดำด้านหรือว่าจะเป็นสีแบบเงาๆ ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าเนาะ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าถ้าเป็นพื้นฐานตัวรถก็คือ Stormtrak มี 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี 4x4 และ 4x2 ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ทั้งคู่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดขนาด 500 นิวตันเมตร ก็แบบสุดๆไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวกำลังเครื่องยนต์ แล้วก็แรงบิดค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัว Stormtrak เป็นตัวท็อปนะ ตัวท็อป ก็ 4x4 4x2 ต่างกันในเรื่องของระบบขับเคลื่อนแล้วก็หัวเกียร์ ถ้าเป็นตัว 4x2 จะเป็นหัวเกียร์ธรรมดา แต่ว่าเป็น 10 speed นะ แต่ถ้าเกิด 4x4 จะเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับผม ในส่วนของตัวสีบอกไปแล้วว่าเป็นสีดำซาตินนะครับ ก็คือ wrap สีเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลย กระจังหน้าอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้าเดิมของโรงงานจะเป็นโลโก้วงรีครับ แล้วก็มีกล้องซ่อนอยู่ใต้โลโก้สำหรับตัวด้านหน้าไว้ใช้มุมมองออฟโรดนะ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนกระจังให้เป็น two-tone นะครับ กระจังก็จะเป็นสีแดงดำนะครับ เป็นสีตัดกันนะ แล้วก็กล้องนะครับย้ายจากตัวกระจังเดิมมาไว้ที่ตัวกระจังแต่งด้วยนะครับ ไฟ 3 จุดด้านบนเห็นไหมอันนี้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ มี 2 สีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสีเหลืองและสีขาว คันนี้เลือกเป็นสีเหลืองนะครับผม อะคริลิกบนฝากระโปรงคำว่า Ranger อยากได้เป็นภาษาอังกฤษตัวอื่นก็ระบุมาได้นะครับ สามารถทำให้ได้เหมือนกันสำหรับตัวอะคริลิกที่เป็นชุดแต่ง อันนี้ใส่ชุดแต่งด้านหน้าเป็นชุดแต่ง Raptor นะ ปกติหลายคันจะใส่เป็นของ Victor แต่ว่าอันนี้ลูกค้าใส่เป็นด้านหน้าของ Raptor Raptor เนี่ยก็คือจะเป็นงานด้านล่าง อันนี้เป็นงานทำสีเหมือนกันนะ เป็น wrap สีดำซาตินเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัว สีรถนั่นเองนะครับผมก็เปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวกันชนหน้าเดิมของโรงงานออก แล้วใส่กันชนหน้าตัวที่เป็นกันชนหน้าแต่งของ Raptor เข้าไปแทนนะครับกันชนหน้าเดิมของโรงงานก็อันนี้คืนให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่กับตัวรถเดิมเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามันจะมีให้ 4 จุด ก็ย้ายมาอยู่กับตัวชุดกันชนหน้าของตัว Raptor ตัวใหม่ด้วยนะครับนี่เลยย้ายมาหมด ด้านหน้าลงตัวประมาณนี้เลยนะครับลืมบอกไปว่า Stormtrak ทุกตัวเลยจะได้เป็นไฟหน้าแบบตัวนี้นะครับ Matrix LED Matrix LED เป็นไฟที่ค่อนข้างอัจฉริยะสุดณปัจจุบันนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ลูกแก้วตัวล่างเนี่ยที่เป็นไฟต่ำเนี่ย มันสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วยนะครับสำหรับตัวไฟลูกแก้วตัวนี้ แล้วก็ด้านบนจะเป็นไฟสูง ด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟเพิ่มมุมมองอัจฉริยะ เวลาเราเลี้ยว สมมุติเราเลี้ยวซ้าย ไฟดวงนี้ก็จะติดส่องสว่างไปทางด้านซ้ายทำให้มุมมองด้านซ้ายเรากว้างขึ้น แล้วก็มองได้ชัดเจนแล้วก็เคลียร์ขึ้นนั่นเองนี่นะครับผม มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น daytime running light นะครับตัวนี้เป็น LED ลำแสงเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านหน้าหล่อแล้วประมาณนี้เลยนะครับผม ด้านข้างเนี่ยคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อของ Raptor นะครับ ทรงประมาณนี้มีแบบเดียวนะครับ เลือกแบบอื่นไม่ได้นะ ทรงประมาณ 5 นิ้ว มีเว้นช่องว่างให้ด้วยนะตัวนี้นะครับผม แล้วก็คิ้ว Raptor ใส่เข้าไปแล้วกับตัวรถเนาะ พอใส่แล้วปุ๊บก็จะมีนี่เลย รถตัวที่มันยกสูงขึ้นนะครับ ก็จำเป็นต้องใส่ยางโหดๆประมาณนี้แหละ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าดอกยางแบบพิเศษแบบ RT จะไม่ใช่ MT MT กับ RT เนี่ยดอกใหญ่เหมือนกันนะ แต่จะต่างกันในเรื่องของเสียง MT เนี่ยจะเหมาะกับการใช้ในเรื่องของการลุยออฟโรดวิ่งบนทางโคลนทางฝุ่นเป็นหลักเลย แต่ถ้าเกิดเป็น RT เนี่ยมันจะมีเสียงที่ไม่ดังมาก ไม่ดังเท่ากับตัว MT นะครับ เสียงก็จะ soft กว่า แต่ดอกก็สวยกว่านะครับอ่ะไม่ได้สวยกว่า ดอกอ่ะก็คือพอๆกันสวยพอๆกัน แต่ว่าสวยกว่าตัว AT แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ขนาด 20 นิ้วนะ ขนาดความกว้างนะครับเป็นขนาด 33 นะครับคูณ 12.5 เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ ก็สวยๆ เด่นๆ ประมาณนี้เลยใส่แล้วก็เต็มซุ้มนะครับสำหรับตัวนี้มีการยกขึ้นด้วยนะครับ 2 นิ้ว เพราะถ้าเกิดใส่ยางเซตประมาณนี้แล้วถ้าไม่ยกเนี่ยเวลาเลี้ยวมันติดนะครับ เวลาเรายกไปเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนคือตัวสีแดงๆ อันนี้คือปีกนก แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าปีกนกเดิมไม่สามารถกดตัวหน้ายางให้สัมผัสพื้นถนนได้มากที่สุดนะครับ มันจะเกิดปัญหาการกินนอกกินในของตัวหน้ายาง ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวปีกนกนะครับสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ครบเซตเลยนะครับ เป็นเซตยกสูง 2 นิ้วแม็กนะครับ อันนี้เป็นของ Oasis นะครับ Oasis เนี่ยก็จะรับประกันงานในเรื่องของตัวงานสีนะครับให้ 3 ปี แล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ถึง 5 ปี เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับสำหรับแม็กที่เราเปลี่ยนไปนะครับผมมีหลายแบบนะก่อนติดตั้งเนี่ยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 แบบสำหรับตัวแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีพวกออปชันความปลอดภัยค่อนข้างจัดเต็มเลยพวกนี้เห็นไหมกล้อง 360 องศา หรือว่าตัวที่เขาเรียกว่า lane keeping อะไรต่างๆ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินก็มาจัดเต็มเลยสำหรับตัว Stormtrak นะครับมีให้ครบหมดเลย ระบบเปิดประตูตัวรถจะเป็นแบบ keyless entry กุญแจอยู่กับตัวเนาะจะเปิดก็บีบแบบนี้นะครับถ้าจะล็อกก็แตะแบบนี้เบาๆนะครับล็อกได้เลยนะครับสำหรับตัวระบบเปิดปิดประตูตัวรถบันไดข้างเป็นทรงศูนย์นะตัวนี้ทรงศูนย์นะครับ ดูราวหลังคาจะใหญ่กว่า Wildtrak มากเลยนะครับ เพราะว่า Wildtrak เนี่ยตัวราวหลังคาไม่สามารถกางออกมาได้ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น flexible rack ก็คือสามารถกางออกมาแล้วก็วางสัมภาระบนหลังคาได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถวางได้เลย ไม่ต้องไปซื้อ rack เพิ่ม ถ้าเป็น Wildtrak ต้องซื้อ rack เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวที่วางขนานกับตัวราวหลังคานั่นเอง แล้วก็นี่ครับบาร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับระดับได้เนาะสมมุติเนี่ยฮะก็สามารถปรับระดับได้อะสมมุติเราเป็นสายแคมปิ้งเราไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถวางพวกเรือคายัก เรากาง flexible rack ออกมาแล้วขยับตัวบาร์เหล็กบาร์ตัวนี้ให้ออกมาท้ายสุดเลย เราก็สามารถวางเรือหรือว่าวางพวกท่อนแป๊บท่อนอะไรต่างๆ ที่ใช้อาจจะเป็นของที่มันยาวๆหน่อยก็สามารถวางพาดตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังได้เลยนะครับสำหรับตัวบาร์ของ Stormtrak จะพิเศษสุดแล้วใน segment บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะก็มีให้ครบนะครับสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายของ Stormtrak นะครับจะได้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เห็นไหมครับสังเกตดูจะติดยาวเลยนะครับถ้าเป็น Wildtrak ตัว 4x2 เนี่ยมันจะติดแค่ด้านบนนะไม่ติดยาวขนาดนี้ตัวนี้ติดยาวนะครับแล้วก็มีไฟท้ายที่เป็น Full LED มีระบบเขาเรียกว่า Blind Spot อยู่ที่ไฟท้ายด้วยนะเนี่ย ระบบเตือนเวลาพูดง่ายเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรต่างๆนะครับผมสามารถเตือนได้ว่ามีรถอยู่ด้านข้างมุมอับสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมด้านท้ายนะครับตัว Stormtrak เนี่ยให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือด้านท้ายเนี่ยจะมีโลโก้ขนาดใหญ่นะครับเป็นโลโก้วงรีแล้วก็มีกล้องซ่อนด้วยนะครับกล้องตัวนี้เวลาเกิดเปิดเวลาเราถอยหลังเนี่ยภาพก็จะไปเกิดในส่วนของตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของกล้อง 360 องศาครบเลย ฝาท้ายตัวนี้ล็อกได้ด้วยนะก็คือเวลาเราล็อกฝาท้ายปุ๊บเนี่ยใครจะมาขโมยไฟท้ายเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าฝาท้ายเราล็อกได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงด้วยน้ำหนักจะค่อนข้างเบาๆเนาะเวลาเราปิดอะไรพวกนี้ก็จะสะดวกสบาย แล้วก็มีไฟตรงนู้นที่ด้านในขอบกระบะจะมีไฟ 230 โวลต์ 400 วัตต์ด้วยนะครับ ก็คือเป็นไฟบ้านนั่นแหละ แต่ว่าอุปกรณ์ที่มาใช้ต้องไม่เกิน 400 วัตต์นะครับสำหรับตัวปลั๊กไฟที่อยู่ด้านหลังนะครับ มีทั้งตัวที่เป็น AC power แล้วก็ปลั๊กไฟบ้านให้นะครับอำนวยความสะดวกสบายค่อนข้างแบบจะเต็มเลยนะครับ แล้วก็อันนี้กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมของโรงงานนะ กันชนท้ายเดิมโรงงานมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องด้วยเรื่องของความปลอดภัยเวลาเราถอยหลัง อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย ปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ขยับเข้ามาภายในนะเห็นไหมครับความหรูหราตัวนี้ถ้าเกิดเป็น Wildtrak นะครับจะต่างกันนิดนึงก็คือ Wildtrak เนี่ยด้ายที่มาเดินไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือคอนโซลพวกนี้จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเป็น Stormtrak เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับจะมีความโดดเด่นมากกว่านะครับตัวนี้จอกลางเนี่ยเป็นขนาด 12.1 นิ้วนะครับมีทั้งพวก Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพวกที่ชาร์จไร้สายอะไรต่างๆเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอก็เป็นขนาดใหญ่รองรับการใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทย อันนี้ไม่ได้หมายความว่าต่อผ่านโทรศัพท์นะ คือตัวรถเนี่ยมีระบบปฏิบัติการที่เขาเรียกว่า Sync 4A ที่มีคำสั่งเสียงภาษาไทยอยู่แล้ว สั่งอะไรได้บ้าง สมมติเราสั่งตั้งอุณหภูมิแอร์ได้ สั่งตั้งในคลื่น FM ได้ สั่งเป็นภาษาไทยเลย ก็ในส่วนตัวเมนูถ้าเกิดเราตั้งเป็นภาษาไทยเราก็สั่งเป็นภาษาไทยเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับขึ้นลง แล้วก็สูงต่ำได้ ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ จอกลางตรงไม่ใช่จอกลางตรงหน้าปัดฝั่งคนขับเนาะจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดขนาดใหญ่ก็แสดงผลแบบดิจิตอลเต็มระบบเลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าจะเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบหมดเลย แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้ถึง 6 โหมดนะครับที่สำคัญนะครับมีโหมด Off Road Screen ให้ด้วยนะครับ เวลาเราเข้าเขาเรียกว่าเข้า Off Road Screen เนี่ยหน้าจอเนี่ยจะมีกล้องด้านหน้าเปิดออกมา แล้วก็มีลายล้อหน้าที่วิ่งไปด้วยนะครับพูดง่ายๆเลย เราไปในทางที่แคบไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกทางด้านหน้าเรา เราสามารถไปได้ด้วยตัวเอง โดยการมองลายของล้อที่จะไปในส่วนของทิศทางที่อยู่ด้านหน้านั่นเอง เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น4x4 ที่ผมบอก เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เครื่อง bi-turbo นะครับ 210 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ 10 speed ข้อดีของเกียร์ e-shifter นะครับ สะดวกสบายแล้วเนี่ย มันยังมีในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะ สมมุติเราขับรถมาเงี้ยบังเอิญเรายังไม่ดับเครื่องแล้วเราเปิดประตูเนี่ยเกียร์เนี่ยจะถูกผลักจากตัวเกียร์ D มาให้เป็นเกียร์ P เองอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ช่วย safety ความปลอดภัยได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้รถไปแต่งไม่ว่าจะเป็น XLS Sport Wildtrak หรือว่า Stormtrak หรือว่า Raptor ต่างๆ จะ wrap สีจะทำอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดทุกรุ่นนะทุกรุ่นแต่งออกมาแล้วสวยเหมือนกันหมดเลย ถ้าเกิดอยู่ที่งบประมาณของลูกค้าด้วยนะ ถ้าเกิดลูกค้ามีงบค่อนข้างเยอะก็สามารถตกแต่งได้เยอะนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งพามาดูแนวทางการแต่งของ Stormtrak ที่เป็นแร็พสีทั้งคันประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กุ้งลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ